ประกาศสำนักพระราชวังเรื่องสมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสวรรคต ตามที่คณะแพทย์ผู้ถวายการรักษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิตพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงได้ขอพระราชทานกราบบังคมทูลเชิญสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิตพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสเสด็จพระรชาชดำเนินไปประทับท,ที่โรงพยาบาลจุลาลงกรณ์สภากาชาติไทยตั้งแต่วันที่7กันยายนพุทธศักราช2562เพื่อติดตามพระอาการทางระบบต่างๆความทราบทั่วกันแล้วนั้น ในช่วงที่ประทับที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาติไทยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงพระประชวรหลายครั้งและคณะแพทย์ตรวจพบความผิดปกติทางระบบต่างๆทําให้คณะแพทย์ต้องถวายการรักษาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่วันที่17ตุลาคมพุทธศักราช2568 สมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงพระประชวรจากภาวะติดเชื้อในกระแสพระโลหิตแม้ว่าคณะแพทย์จะถาวายการรักษาอย่างสุดความสามารถแล้วแต่พระอาการสุดหนักลงตามลำดับถึงวันศุกร์ที่24ตุลาคมพุทธศักราช2568เวลา21นาฬิกา21นาทีสเสด็จสวรรคต โรงพยาบาลจุลาลงกรณ์สภากาชาติไทยด้วยพระอาการสงบสิริพระชนมพรรษาปีที่93พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชองค์การโปรดกล้าโปรดประหมอมให้สำนักพระราชวังจัดการพระศพถวายพระเกียรติยศสูงสุดตามราชประเพณีประดิษฐานพระศพณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาสในพระบรมมหาราชวัง ทรงพระกรุณาโปรโดกล้าโปรโดกระหม่อมให้พระบรมวงศานุวงศ์และข้าทูลละอองทุลีพระบาทในราชสำนักไว้ทุกถวายมีกำหนดหนึ่งปีตั้งแต่วันสวรรคตเป็นต้นไปสำนักพระราชวัง24ตุลาคมพุทธศักราช2568